สวัสดีครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง สำบายดีสุกูสุคนนะครับ วันนี้มาเบิ่ง ความแรงของรถไถคูโบต้า M108S พี่น้อง นี่กำลังปรับพื้นที่นะครับ ทางแมคโครเพิ่นขุดตอขึ้นนะครับ ขุดตอฝังดินนะพี่น้อง ใส่ 108S นะครับ ในการปรับพื้นที่หรือว่าถม ที่แมคโครเพิ่นขุดขึ้นมานะครับ แล้วให้เพิ่นฝังหม่องไหน บ่ทัน เรียบหรือว่าบ่ทันได้ถมเท่าไหร่ก็เอาเจ้า 108S นี่เป็นโตปรับ พื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สังข์นะครับ 108S นี่เสี่ยอาร์ตหลังเขานะครับ เป็นโชเฟอร์มื้อนี้พี่น้อง หลังจากพากันเกี่ยวข้าว แล้วนะครับ ช่วงว่างหันนี่ก็พากันไป ยากนำรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ทีมงานเพิ่นนะครับ เสี่ยอาร์ต หรือว่าเสี่ยยงเฮงดงภูเงินนะครับ ทีมงานป๋าอาร์ตสั่งลุยล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลา นะครับ เบิดฤดูกาลการเก็บเกี่ยวแล้วก็มาลุยป่าอ้อยกันต่อครับ ปลูกอ้อยกันต่อ อยู่กับ 108S นะครับพี่น้อง สมบัติ ดั้มซิ่งเป็นผู้เว้าผู้จา นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมมื้อนี้ มาเบิ่งความแรงของ 108S พี่น้อง ตั้งแต่ออกมาก็ได้ 200 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง การทำงานของ 108S นะครับ สี่สูบสี่จังหวะพี่น้อง Direct Injection Turbo นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำพี่น้อง 3,769 ซีซีครับ ใบดันเพิ่นนี่ความยาวอยู่ 2 เมตร 40 นะครับ น้ำหนักนี่รวมเบียดเบียด 4 ตันแล้วพี่น้อง รวมอุปกรณ์ 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยบ่ต้องหยุดรถนะครับบ่ต้องเหยียบคลัตช์พี่น้องนี่ สะดวกสบายนะครับครับ คล่อง ถึงจะเป็นรถใหญ่แต่ว่าคล่องครับคล่องโตดีครับสำหรับ 108S นะครับ เครื่องยนต์รุ่น V3800 นะครับ เครื่องยนต์เพิ่นนี่ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ใส่ง่ายคล่องโตพี่น้อง ขนาดยางล้อหลังนี่นะครับ 13.4 34 นะครับ สำหรับยางหลังเพิ่นนะครับ โอ้ จึบจึบจึบ ยางหน้าเนี่ย 13.6 ขอบ 24 นะครับ เมื่อนี้ติดหางบุกเบิกพี่น้องไข่เฮงหลี นะครับ เบอร์ 28 นะครับ กำลังเคลียร์ลิงพื้นที่นะครับปรับพื้นที่พี่น้อง โอ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดครับลมนี่สุดยอดเลยครับลมมันนี่ ทางพี่ก็เป็น PC 200นะครับ รุ่น5รุ่นพิมพ์นิยม เสี่ยเหล็กเป็นโชเฟอร์ครับทรัพย์สถิตนะครับ ทำหน้าที่ขุดตอนะครับมื้อนี้ โชว์พลังการ ขุดหรือว่างัดตอ นะครับ เจ้าคุณปู่เฮานะครับ PC 200 ไดเรกอินเจ็คชั่นเทอร์โบครับ6สูบ 6V 95นะครับพี่น้อง มื้อนี้ เคลียร์ลิงตอหรือว่าขุดตอ ประมาณ 25 ไร่เนาะครับ จะทำการปลูกอ้อยพี่น้องนี่ ประมาณจัก 4-5 มื้อทั้งนานี่ก็สิปลูกแล้วพี่น้องนี่เร่งเต็มที่ครับสปีดกันบัก จวดๆเลยพี่น้อง ตอไม้ตอหยังนี่ขุดถมอย่างเดียวครับ บ่มีเวลาที่จะได้จูดได้เผาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวดินจะแห้งก่อนนะครับ นี่กำลังทำการขุดแล้วที่ฝังนะครับพี่น้อง 108S เฮาก็เคลียร์ลิงนะครับทางพี่ ปรับพื้นที่หรือว่าถม ส่วนนี้น่าจะเอารถแมคโครมาขุดอีกทีนึงนะครับขุดแล้วจังสิ ไล่ตอไม้ลงไปถมนะครับ แรงสุดๆพี่น้องสำหรับ 108S นี่ เป็นรถที่ใส่ดีใส่คล่องโตนะครับ เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยุดรถพี่น้อง เกียร์หลักนี่เป็นซิงโคเมตนะครับ แต่ว่าเกียร์ปิดเบียดข้างนี่เป็นไฮดรอลิกชัตเทิล 16 เกียร์เดินหน้า16 เกียร์ถอยหลังพี่น้อง โอ้มดแดงมาแต่ใส่มากัดเนาะบัด <laughs> โอ้ เฮ้ย อ่ะ งานเบาๆ ครับมื้อนี้ บ่ถือว่าหนักพี่น้อง เก็บมาฝากพี่ฝากน้องกันสักเพียงส่ำนี้สักก่อนพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง โชคๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คนนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลง เป็นไข้เป็นหนาวกันหลาย ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนนะครับ โชคดีปีใหม่ ลากันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ